สวัสดีครับวันนี้ มาดูไม้ป่าที่แปลงป่าล้อมนา หลังจากที่ ฝนก็คงจะห่างๆไปแล้วนะครับช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วง เข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วนะครับ มาดูไม้ป่าที่ปลูกไว้ในแปลงยางพารา มุมนี้จะเป็น ไม้ป่าที่ มีหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น สะแบงหรือต้นยางกราด ต้นสะแบงหรือต้นยางกราดครับ เวลาต้นโตๆนี้ ดอกเขาจะออกสีแดงๆสวยงามเลยนะครับต้นสะแบง เป็น ดอกของเขาก็ เก็บไปประดับตกแต่งศาลาเวลามีบุญมหาชาติบุญประจำปี ก็ ต้นสะแบงหรือต้นยางกราดพวกนี้แหละนะครับ ส่วนต้นนี้คือต้น เปื่อยนะครับต้นเปื่อยหรือต้นตะแบกเปลือกบาง พวกนี้ ถอนจากต้นแม่พันธุ์ของเขานะครับที่เขาหล่นลงมา เอามาปลูกไว้ในสวนของผมได้หลายต้นเลยนะครับ โตดีนะครับโตดี นั่นก็ต้น ตะแบกเปลือกบานหรือต้นเปื่อยนะครับที่ถอนมาปลูก โตดีมากๆเลยนะครับ เวลาต้นของเขาโตๆลำต้นของเขาจะเป็นสีขาวๆมีหลุมบางๆทั่วต้นเลยนะครับดูแล้วก็ มีเสน่ห์นะครับแล้วก็เป็นไม้ที่มี เนื้อไม้ละเอียด เป็นไม้ที่สามารถนำไปทำก่อสร้างทำ ที่อยู่อาศัยได้นะครับเพราะเป็นไม้ที่เนื้อละเอียดขาวๆบางๆ แผ่นถ้าตีเป็นแผ่นนี้จะออกเป็นแผ่นสวยๆเลยนะครับไม้ตะแบกเปลือกบางหรือต้นเปื่อย มีหลายชนิดครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นพะยุงนะต้นพะยุง อายุ5 ปีแล้ว โตดีมากๆเลยนะครับต้นพะยุง ไม้ที่ มีในป่าล้อมนาของผมก็ต้นพะยุงนี้จะเยอะหน่อยนะครับ ที่ ดีมากๆเลยสำหรับการนำมาปลูกก็คือต้นชาติหรือต้นยางเหียน เป็นไม้ตระกูลยางนาที่ให้เกิดเห็ดนะครับ ลำต้นของเขานี้ สูงโปร่ง สวยงามครับ5 ปีแล้วนะครับ5 ปีแล้ว พวกแมลงพวกอะไรไม่ชอบเจาะเลยนะครับ ไม่เหมือนกับต้น ยางนา นี่คือต้นชาตินะครับต้นชาติหรือต้น ยางเหียนนะครับ เป็นไม้ตระกูลยางนาที่ให้เกิดเห็ดประเภทเห็ดกอเห็ดถ่านเห็ดน้ำหมาก ข้างล่างก็จะมีพวกต้น กระชายนะครับต้นกระชาย เป็นพืชที่อยู่ใต้ดิน ปลูกไว้ในป่าที่ ผสมกันกับต้นยางพารานี่นะครับต้นยางพารา นี่คือต้นยางนาครับ ต้นยางนานี้ เป็นไม้ที่สนับสนุนการเกิดเห็ดละโงกนะครับ ที่แปลงป่าล้อมนาของผมนี้มีหลายต้นเลยนะครับ นั่นก็ต้นยางนา ดู ต้นนี้สิครับต้นนี้5 ปี โตดีมากๆเลยนะครับ ต้นยางนาแล้วก็ต้นกุง ต้นสะแบง หรือต้นชาติพวกนี้เป็นต้นไม้ที่สนับสนุนการเกิดเห็ด ผมเอาเชื้อเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบมาใส่ไว้ที่โคนของเขาแล้วนะครับไม้ป่า ใส่ไว้เยอะเลยนะครับ ก็รอดูว่า เขาจะให้ผลผลิตไหมนะครับ วันนี้มาดูมุมที่เป็นไม้ป่าที่ปลูกหลายหลายชั้นเลยนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นต้น ยางพารานะครับยางพาราพวกยางพาราพวกนี้จะเป็นไม้ชั้นที่สองนะครับหลังจากที่ ต้นไม้ป่า อย่างเช่นต้นแดง จะสังเกตต้นแดงต้นนี้นะครับอายุ5 ปี เขาสูงดีมากๆเลยนะครับไม้ป่าพวกนี้ สูงได้ถึง20 เมตร25 เมตรเลยนะครับเป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ เขาจะสูงท่วมต้นยางพาราไปเลยนะครับ ส่วนต้นยางพาราจะเป็นไม้ชั้นที่สอง ที่มีความสูงก็ 7-8 เมตรเท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นยาง1251ผมก็เลยนำไม้ป่ามาปลูกไว้เพื่อจะเป็น ไม้ที่ไปสร้างอาณาจักรที่อยู่ข้างบนโน้นนะครับอย่างต้นนี้ขึ้นไปแล้วนะครับทะลุต้น ยางพาราไปแล้วนะ เป็นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองก็จะเป็นต้นยางพารา ส่วนพืชที่อยู่ใต้ดินคือพืชหัวพวกนี้นะครับคือ พวกกระชายนะครับ นำมาปลูกไว้เป็นแถวไปเลยนะครับเป็นแถวไปเลยกระชาย พวกนี้ เอาไว้ ทำน้ำยาขนมจีนครับ หัวของเขา ถือว่าเป็นพืชที่อยู่ใต้ดินเป็นชั้นที่สี่นะครับ เป็นชั้นที่สี่พวกนี้ ส่วนพืช ชั้นที่สามก็เป็นพืชที่อยู่หน้าดินนะครับที่อยู่หน้าดิน ก็มีพวก กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับที่ผมเอา ต้นของเขามาฝังเอาหัวของเขามาฝังยาวไปตรงโน้นเลยนะครับเป็นแถวไปเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นป่าสี่ชั้น ชั้นแรกจะเป็นไม้ป่า ที่ไปสร้างอาณาจักรที่อยู่ข้างบนโน้น สูงท่วมต้นยางพารา ชั้นที่สองก็จะเป็น ต้นยางพารานะครับ ต้นยางพารา ส่วนชั้นที่สามก็จะเป็นพืชอาหารนะครับ พวก ต้น กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ปลูกไว้เยอะเลยนะครับ ยาวไปตรงโน้นเลยนะครับ แม้แต่ต้นกระเจียวป่า กระเจียวป่าก็ เป็นต้นกระเจียวหรือต้นดอกดินประเภทหนึ่งนะครับ ที่เกิดอยู่ ตามป่าตามเขา ก็นำมาปลูกไว้นะครับ ปลูกเพิ่งเสร็จเลยนะครับ เสร็จใหม่ๆพวกนี้เป็นต้นกระเจียวป่าครับ ต้นกระเจียวป่า นำมา ฝังไว้ พวกนี้จะเป็นพืชที่อยู่ หน้าดินนะครับ ในการสร้างป่าของผม เป็นชั้นที่สาม ส่วนชั้นที่สี่ก็คือพวกที่อยู่ใต้ดินพวกกระชายที่เห็นอยู่ตรงโน้นนะครับ ไม้ป่าปีนี้อายุ5 ปี อย่างต้นแดงพวกนี้นะครับ เจริญเติบโต สวยเลยนะครับ ในช่วงที่ เข้าสู่เดือนตุลาคม อย่างนี้ก็ เขาก็ได้รับน้ำฝนมาเต็มๆแล้วนะครับ ปีนี้ มาดูมาเห็นแล้วก็ชื่นใจครับ ต้นแดง ต้นยางนา นี่ต้นชาติหรือต้น ยางเหียนนะครับ ไม้พวกนี้เอาเชื้อเห็ดมาไว้แล้วนะครับ แม้แต่ต้น ที่เห็นอยู่ด้านหน้าสูงๆต้นนี้เขาเรียกว่าต้นรังครับต้นรัง ให้เกิดเห็ดดีนะครับ ต้นรัง ประเภทเห็ดกอเห็ดน้ำหมากเห็ดตะไคร้นะครับเห็ดตะไคร้ เห็ดถ่าน ก็ เกิดจากต้นรังพวกนี้เลยนะครับ ก็นำมาปลูกไว้หลายต้นนะครับ ข้างหน้าตรงนั้นก็คือต้นรัง ส่วนต้นไม้ที่ให้เกิดเห็ดโดยเฉพาะเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบดีมากๆก็คือ ต้น พะยอมครับต้นพะยอม ต้นพะยอมก็ นำมาปลูกไว้หลายต้น ตรงนี้จะทำเป็นคลังอาหารไปด้วยนะครับคลังอาหาร เอาเห็ดมาลงเอาเชื้อเห็ดมาลงเอาพืชผักพวกกระชายพวกกระเจียวมาลงไว้ทั่วสวนแล้วนะครับ ข้างล่างนี้ รอคน ตัดหญ้า ให้เขามาตัดให้ อยู่ในช่วงปลายเดือนตุลาคมพอฝนหมดแล้วครับก็จะมาตัดหญ้า นี่คือต้นพะยอมครับต้นพะยอม ต้นพะยอมนี้ใส่เชื้อเห็ดเผาะไว้แล้วนะครับ ต้นพะยอม ไม้พะยอมนี้น่าปลูกนะครับ เป็นไม้ที่ แมลงไม่ชอบเจาะนะครับลำต้นของเขาสูงเปล่าตรงสวยงามนะครับสวยงาม พวก แมลงที่ชอบเจาะที่โคนที่เง่านี้ไม่มาใกล้เขาเลยนะครับต้นพะยอม แตกต่างจากต้นยางนาครับนี่คือต้นยางนา แมลงชอบเจาะ ที่สวนแปลงป่าล้อมนาของผมนี้ ต้นโตๆขนาดนี้แมลงเจาะบางต้นก็ถึงหักถึงโค่นล้มเลยนะครับ ไปหลายต้นเลยนะครับ ต้นไม้ที่ พวกมอดพวกแมลงชอบเจาะของเขานะครับ เจาะที่โคน ต้นนี้คงจะรอดแล้วนะผมว่า คงจะรอดแล้ว ต้นยางนา นำมาปลูกไว้หลายชนิดครับปลูกไว้แม้กระทั่งไม้ ที่กินผลนะครับอย่างเช่นขนุน ก็นำมาปลูกไว้ แม้แต่ต้นสมุนไพรนะครับต้นสมุนไพรเอาไปทำน้ำดื่มแล้ว มีกลิ่นหอมสีสัน สวยงามน่าดื่มนะครับ ต้นฝาง เป็นยาสมุนไพรนะครับ โดยเฉพาะ ชนบทบ้านๆอย่างผมเวลา เอาไปต้มนะครับเอาไปต้มเป็นยาเลือดนะครับ คนเฒ่าคนแก่บอกว่าเป็นยาเลือดต้นฝาง ผมก็นำมาปลูกไว้ ต้นเดียวนี่แหละนะครับแต่ในอนาคต ถ้าเขา ให้ฝักแล้วอย่างนี้นะครับ เม็ดของเขาร่วงหล่นลงมา เขาก็จะเป็น ต้นเล็กๆอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ เม็ดอย่างนี้เลยนะครับเม็ดอย่างนี้เลยนะครับ นำมา ฝังนำมา ลงดินไว้นี้ เกิดดีนะครับเกิดทุกเม็ดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาฝังไว้ ข้างๆ แถวริมตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นการขยายพันธุ์ของเขาอีก วิธีหนึ่งนะครับ ต้นฝางครับต้นฝาง นี่คือต้น ยางกลาด หรือต้นสะแบงครับ ไม้ที่ให้เกิดเห็ด ดีมากๆอีกอย่างหนึ่ง เป็นไม้ตระกูลยางนานะครับต้นยางกลาด ผมนำเชื้อเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบมาไว้แล้วนะครับ ข้างล่าง นำมาฝังไว้ที่รอบๆโคลนนี้แหละนะครับ ส่วนนี้คือต้นพะยอมครับต้นพะยอมนี้ เห็ดเผาะหรือเห็ดถอบโดยเฉพาะเลยนะครับ ปีนี้ใส่เชื้อเห็ดไว้แล้วนะครับใส่เชื้อเห็ดไว้แล้ว ปลูกป่าก็ สร้างป่าสร้างคลังอาหารไปให้ตัวเองไปด้วยนะครับ พวกสะแบงพวกต้นกุ้งหรือต้น ยางพวงนะครับต้นตึงต้นกุงเป็นไม้ตระกูลยางนาอีกต้นหนึ่ง ผมก็ใส่เชื้อเห็ดไว้แล้วนะครับ ส่วนต้นถัดไปต้นนั้นก็คือต้น พะยอมนะครับต้นพะยอม ข้างล่างตรงนั้นก็ต้นพะยอมเยอะเลยนะครับต้นพะยอม ต้นกุง ต้นนั้นก็ต้นกุงต้นกุงหรือต้นยางพวงนี้น่าปลูกนะครับ ปีที่4ปีที่5ตอนแรกเป็นต้นเล็กๆนะครับพอเข้าสู่ปีที่4ปีที่5ดูต้นนี้เลยนะครับเป็นตัวอย่าง โตดีมากๆเลยนะครับลำต้นสูงตรงเลยนะครับ ถ้าเขาโตได้ขนาดได้อายุนี้เป็นไม้ที่นำมาแปรรูปทำบ้านทำเรือนทำที่อยู่อาศัยนี้สุดยอดเลยนะครับ ต้นกุงหรือต้นยางพวง เอา ไม้ป่ามาปลูกไว้ในแปลงยางพารา วัชพืชพวกนี้คือหญ้า คอมมิวนิสต์นะครับหญ้าคอมมิวนิสต์ ถ้าไม่ถอนอย่างนี้ไม่ตายนะครับไม่ตาย ยังไงก็เกิดขึ้นมาอีก เป็นต้นไม้ที่ ปล่อยไว้ไม่ได้เลยนะครับถ้าปล่อยไว้นี้ ถ้าเขา ออกดอกนี้ดอกของเขาจะปลิวไปทั่วสวนเลยนะครับ ปลิวไปทั่วสวนเลย แม้แต่ในแปลงยางพาราของผมถ้าผมตัดเรียนไปหมดเนี่ย ก็ใช่ว่าเขาจะไม่เกิดนะครับ เพราะว่าที่ข้างๆรกๆมีแต่ต้นหญ้าคอมมิวนิสต์ทั้งนั้นนะครับ เวลาหน้าหนาวหน้าลมนี้ ลมพัดปลิวมาตกตรงไหนเขาก็เกิดอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ก็ เกิดมาถ้ามองในแง่ดีก็เกิดมาเพื่อที่จะเป็น ปุ๋ยบำรุงดินดีๆนี่แหละนะครับ ได้เวลาได้ช่วง อายุ ของเขา อย่างนี้ก็มาตัดให้เขาเปื่อยย่อยสลายลงไปเป็นปุ๋ย วันนี้มาดูไม้ป่าในแปลงยางพารามุมนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับสวยงามเลยเพราะว่าอยู่ช่วงปลายฤดูฝนนะปลายฤดูฝนปลายฝนต้นหนาว ต้นไม้ก็จะเขียวขจี ต้นอรางหรือต้นนนทรีที่อยู่ข้างหน้านี้มาเกิดเองนะครับ มาเกิดเอง อายุก็ไม่ต่ำกว่า 7-8 ปีแล้วนะครับ ต้นนี้ ปีนี้ มีฝักมีลูกมีผลเยอะเลยนะครับถ้าสังเกตดำๆข้างบน เวลาเขาร่วงหล่นลงมาเขาก็จะเป็นต้นไม้อีกรุ่นหนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่เกิดอยู่ข้างล่าง ต้นอะรางหรือต้นนนทรีนี้ ที่แปลงป่าล้อมนาของผมมีหลายต้น ไม่ได้ไปซื้อไม่ได้เพาะพันธุ์เลยนะครับ เวลา เขาให้ลูกให้ต้นเล็กๆเอาเสียมหรือไปถอนมาอยากให้เขาปลูกเกิดตรงไหนก็ถอนมาปลูกเลยนะครับ ไม่ตายนะครับ ปลูกไว้แล้วก็ โตสวยๆเลยนะครับ หรือจะอนุรักษ์ไว้ ข้างล่างโน้นก็มีหลายต้นที่เขามาเกิดเองผมอนุรักษ์ไว้สวยๆเลยนะครับ มุมตรงนี้เขาเรียกว่า มุมที่ผมจะสร้างเป็นคลังอาหารในสวนป่าของผม ไม่ว่าจะเป็น มดแดงครับมดแดงเยอะเลยนะครับมดแดงเยอะเลย รังโตๆเลยนะครับ รังโตๆเลยรังมดแดง พวกนี้จะเป็นคลังอาหารนะครับเป็นคลังอาหารของเราเวลาเดือน4เดือน5หรือเดือนเมษาพฤษภานี้ มาแหย่ไข่มดแดงครับในสวนป่าของตัวเอง แล้วก็มาเก็บดอกกระเจียวมาขุดหัวกระชายในสวนป่าที่ปลูกไว้นี่แหละนะครับ ถ้าเขาให้ผลผลิต ครับ ดอกกระเจียวก็จะมีอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ดอกกระเจียว ดอกต้นกระชาย กระเจียวที่ผมนำมาปลูกไว้นะครับแล้วก็ มีไข่มดแดงพวกนี้เป็นคลังอาหารสำหรับคนสร้างป่า หรือแม้แต่เห็ดที่นำมา ใส่ไว้ที่โคนของพวกต้นยางนาพวกนี้นะครับ พวกต้นกุ้ง ต้นชาติ ต้นชาติ ต้นกุ้ง หรือต้นพะยอมนะครับที่นำเชื้อเห็ดมาไว้เขาก็จะเป็นคลังอาหารของเราในอนาคต คลังอาหารพวกนี้เป็นผลพลอยได้ที่ได้จากป่า ไม่ว่าจะเป็นเห็ดไม่ว่าจะเป็นมดแดงไม่ว่าจะเป็นพืชผักที่เรานำมาปลูกแซมไว้ข้างล่าง เป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นจากป่า แต่สิ่งที่ได้แน่นอน 100% ก็คือ ป่านี้แหละนะครับป่า หรือต้นไม้ป่าของเรานี่แหละนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ไม้ป่า อย่างต้นประดู่ต้นนี้นะครับ ไม้เศรษฐกิจ เอาไปสร้างบ้านทำที่อยู่อาศัยก็ไม้ป่าพวกนี้แหละนะครับ พวกต้นชาติต้นชาติที่เห็นอยู่ข้างหน้า ก็เป็นไม้เศรษฐกิจที่อาศัยช่วงเวลา 20-30 ปีข้างหน้านะครับ ต้นชาติต้นพยุง แต่ ยางพารานี้ ไม้เศรษฐกิจเมื่อเขามีอายุ 7-8 ปีนะครับ สร้างป่าปลูกป่า ก็ได้ป่า แต่คลังอาหารที่ได้พวกจากพวกมดแดง พืชผักที่นำมาปลูกไว้เป็นสมุนไพร เป็นเห็ดที่นำมาลงไว้ เป็นผลพลอยได้ที่ จะเกิดขึ้นมา พร้อมกับป่าในอนาคต ติดตามดู ในอนาคตว่า เห็ดจะเกิดไหมดอกกระเจียวที่นำมาปลูกไว้ เขาจะให้ผลผลิตไหม ติดตามดูด้วยกันนะครับ ที่ ป่าล้อมนา